เอาเลยนะคะ เอาตรงนี้เลยเนาะ
ทำอะไรกันครับนี่
ตัดชะอมค่ะ
และนี่นี่นอกจากตัดชะอมแล้วทำอะไรบ้างครับ
ตัดชะอมก็ทำนา ทำนาแล้วก็มีงานจ็อบนิดหน่อย
ด้วยการที่ผมมีช่องทางข่าวพลเมืองทางช่องไทย พี บี เอส จึงขออาสาที่จะเป็นปากเป็นเสียงให้ผู้ใช้จักรยานในชีวิตประจำวันเป็นหลักซึ่งเป็นกลุ่มที่มีอยู่จำนวนมากที่สุดในประเทศ แต่เป็นกลุ่มที่เข้าถึงสื่อได้น้อยที่สุด เรามาชมกันนะครับว่าชุมชนจักรยานมีอยู่จริงหรือไม่เกิดขึ้นได้อย่างไร และมีความยั่งยืนแค่ไหน
ผมคิดว่ามันคงไม่มีคำนิยามชัดๆว่าองค์ประกอบของชุมชนจักรยานเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรนะแต่โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยผมคิดว่าเจ้าของพื้นที่เนี่ยต้องเป็นคน ต้นเรื่องเป็นเจ้าของนั่นคือองค์ประกอบแรก
ก็ กำลังติดต่อไอ้ทางหลวงชนบท แต่ที่จอดรถจักรยานนะเขา จะให้ทำที่อบตนะครับแต่ตอนนี้ อบตกำลังปรับภูมิทัศน์อยู่กำลังเปลี่ยนหลังคาเปลี่ยนทำปรับภูมิทัศน์พื้นบางยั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 งไม่ได้ทำนะครับ
แล้วก็ตัวชุมชนเองว่าเห็นด้วยกับวิธีนี้มาเป็นองค์ประกอบที่สอง
อ่าโดยหลักแล้วพี่เป็นเป็นอสมค่ะค่ะพี่ก็หันมาใช้จักรยานกันเยอะเยอะเยอะกว่าเก่า
ที่แรกเขาก็ขี่กันตามชาวบ้านนะเนาะ ที่ทางนายกเก่าเขาตั้งเป็นชมรม
ก็เริ่มแรกเลยก็มีเจ้าอาวาสของวัดดงกลางเนี่ยค่ะเป็นคนริเริ่มขึ้นมาก่อนก่อตั้งเป็นชุมชนจักรยานขึ้นมาแล้วก็หลังจากนั้นมาก็หันมารณรงค์ขี่จักรยานกันมากขึ้นค่ะ
ในกรณีเปลี่ยนผู้นำท้องถิ่นนะคะจะเป็นปัญหาของกลุ่มไหมคะ
ไม่เปลี่ยนเราเราอยู่ตรงนี้เราเป็นหลักได้ทีนี้ทีแรกเรามันอยู่เบื้องหลังตอนนี้กลายเป็นเราเป็นหลักไปแล้ว
อย่างทาง ชุมชนเนี่ย ถ้าเกิดมีขอความร่วมมือมาเนี่ยเราก็ยังจะเข้ามาช่วยเหลืออยู่นะคะในส่วนหนึ่งก็ของตัวเองเนี่ยก็ยังขี่ยังปั่นจักรยานอยู่ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่
เรามีโอกาสได้เข้าไปใน ส่วนตรงนั้นเราได้ฟังแล้วเราเกิดความศรัทธาเหมือนกันทีแรกก็ให้เป็นกำลังใจก่อน ถ้าให้กำลังใจไม่พอก็ต้องให้เป็นทางทรัพย์บังก็เลยเสนอให้เขาไปหนึ่งหมื่นบาท
มีร้อยสามสิบตอนนี้มันลดลงมาหน่อยเก้าสิบเอ็ดราย แต่การขี่ยังปกติคงเดิมอยู่สมาชิกยังมาขี่เหมือนเดิม
องค์ประกอบที่สามคือ รัฐในส่วนส่วนกลางเช่นเรื่องของระบบไฟฟ้าแสงสว่างตามเส้นทางเพื่อความสะดวกในตอนความปลอดภัยตอนกลางคืนนะฮะ
ภารกิจที่เราทำต่อมาก็คือการจัดเตรียม สิ่งอำนวยความปลอดภัย เช่นตอนนี้เราไปทำ ป้ายพวกป้ายเตือนติดไฟจราจรคือไฟไฟกระพริบเหลืองนะฮะที่กระพริบเหลืองจำนวนสอง สองจุดส่วนในปีต่อไปเนี่ยเราได้จัดทำแผนงานขยายไหล่ทาง เราจะทำเป็นไหล่แอตแลนติก กว้างประมาณเมตรห้าสิบเนี่ยนะฮะ
อย่างก็จะไปบ้านหลานบ้านอะไรก็ใช้จักรยานเพราะมันใกล้เนาะมันไม่ไกลเท่าไหร่เนี่ยแต่มอเตอร์ไซค์เราก็ใช้คือไปไกลๆเราก็ใช้มอเตอร์ไซค์เนาะเนี่ย
ขี่จักรยานมันดียังไง
ก็ช่วยบริหารร่างกายเราแล้วเราก็พอดีเราเป็นโรคเหน็บชาอยู่ค่ะเลยมันก็หายคือไม่ถึงก็หายเลยคือดีขึ้น ดีขึ้นจากที่เคยไปหาหมอไม่ต้องไป
ก็ตอนนี้ไม่มีโรคอะไรนะตั้งแต่อายุห้าสิบขึ้นมาแล้วก็ยังไม่เคยเป็นอะไรจะมีก็คือปวดหัวตัวร้อนนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะ
ถ้าเกิดเราจะเอาชุมชนในกรุงเทพมาเป็นต้นแบบเนี่ยบางทีลำบากนะ เพราะมันมีสภาพกายภาพบางทีมันอำนวยให้กับบางพื้นที่บางพื้นที่ไม่อำนวยก็ได้
จากการที่ผมได้มาทำงานในจุดเนี้ย แล้วก็เริ่มรณรงค์ให้ชาวบ้านมาใช้จักรยานเนี่ยเป็นเวลาสามปีกว่าเกือบสี่ปี สิ่งที่ผมได้รับเกี่ยวกับการทำ กลุ่มจักรยานเริ่มต้นตัวเนี้ยมันทำให้ผมต่อยอดในกิจกรรมหลายๆอย่างจริงๆแล้วกิจกรรมหลายๆอย่างเนี่ย เริ่มต้นมาจากกลุ่มจักรยานเล็กๆของของผมแล้วก็ต่อขยายเป็นกลุ่มใหญ่ชาวบ้านของผมมีมีความรักความสามัคคีกันมากขึ้น ซึ่งไม่ใช่บ้านติดกันไม่รู้จักกันเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ครับเดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะรู้จักกันมากขึ้น เขตภาษีเจริญเองเนี่ยตอนนี้เริ่ม ถามผมเยอะ ว่าเออทำยังไงขั้นตอนทำยังไงหรืออะไรยังไง อยากทำมั่ง
ถ้าชุมชนใดหรือตำบลใดอยากจะทำเนี่ยเราสนใจเนี่ยก็ ติดต่อเรามาได้เราจะพามาดูงานที่นี่
ชุมชนจักรยานบ้านท่าช้างของเราเนี่ย จัดตั้งขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์ จะส่งเสริมการใช้จักรยานในชีวิตประจำวันนะครับไม่เหมือนชมรมจักรยานทั่วๆไปที่จะส่งเสริมเรื่องการออกกำลังกายหรือการแข่งขัน ขี่จักรยานไปตลาดขี่จักรยานไปวัดขี่จักรยานไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเน้นเป็นกิจวัตรไม่ใช่เป็นกิจกรรมนะครับ
แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งที่คุณหมอเนี่ยมีฐานะเป็นรองนายกเทศมนตรีค่ะ คิดว่าทางเทศบาลเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือชุมชนจักรยานได้อย่างไรบ้างคะ
ถ้าผู้บริหารท้องถิ่นท่านใดดูรายการนี้อยู่เนี่ยก็ก็อยากให้ท่านรู้ว่าตัวท่านเองเนี่ย มีความสำคัญมากกับชุมชนจักรยานในพื้นที่ของท่านนะครับ
เราก็ร่วมกันรณรงค์โดยโดยคุณครูของเราเนี่ยก็ได้ตั้งเป็นชมรมของคุณครูขึ้น นะเพื่อที่จะ ขี่จักรยานใช้จักรยานให้นักเรียนดู ผมเองก็ใช้ใช้จักรยานในการปั่น ตรวจในโรงเรียนทำงานในโรงเรียนอยู่ทุกวัน
ถ้าท่านต้องการจะเป็นผู้นำชุมชนที่ทำประโยชน์ให้กับบ้านท่านเองเมืองท่านเองเนี่ยผมเชื่อว่า หันมาใช้เดินจักรยานในบ้านท่านเถิดท่านจะทำคุณประโยชน์ให้กับบ้านเมืองของท่านได้อย่างมากขอฝากนะครับ
แล้วปั่นไกลสุดพี่ปั่นไปไหนคะ
ไม่ได้ไกลเลยพิจิตรที่เดียว เราไม่ต้องเปลืองน้ำมันหรือเปลืองอะไรเก็บของเก่าตามข้างถนน
ประหยัดด้วยเนาะ
ใช่
เราจะเห็นได้ว่าหากไม่มีโครงร่างทางนโยบายหรือโครงสร้างชุมชนจักรยานที่ดีแล้ว การเดินและการใช้จักรยานในชุมชนก็คงเป็นแค่เรื่องของคนที่มีฐานะไม่สู้ดีนักทั้งที่ความเป็นจริงแล้วทั้งภาครัฐและภาคประชาสังคมควรจะให้ความสำคัญและทำให้มีเกิดขึ้นในทุกพื้นที่